สวัสดีครับ แอดมินเจ้าจากช่อง Gu Like Com นะครับ วันนี้เราก็จะมีเคสไซส์ ITX อีกตัวหนึ่งมารีวิวจากทางค่าย Corsair นั่นก็คือเจ้าตัว 2000D AIRFLOW RGB นั่นเองครับ ก็ตัวนี้นะฮะมาในรูปแบบกล่องกระดาษน้ำตาลแบบนี้เลย ด้านหน้านะครับก็มีรุ่นนะครับ 2000D AIRFLOW นะครับ รอบๆตัวนะครับก็ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีสเปคไม่มีอะไรเลย แต่ว่าตัวดีไซน์ของกล่องนะครับก็จะมีเป็นสไตล์สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยฮะในรูปแบบของ Corsair แล้วก็มีโลโก้ Corsair อยู่นะฮะด้านนี้ก็จะเป็นบาร์โค้ด detail อะไรต่างๆนะด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไร คือไม่ได้มีสเปคอะไรที่เขียนให้เห็นในตัวบรรจุภัณฑ์เลยนะครับ มีเฉพาะกล่องอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูด้านในกันครับ นี่ครับแกะกล่องออกมาแล้วนะฮะ เราก็จะได้เจ้าตัวเคสมา แล้วก็มีกล่องนะมีสติ๊กเกอร์ 2000D ก็จะเป็นกล่องเก็บน็อตและอุปกรณ์ต่างๆ นี่ใส่ไว้ให้ในนี้นะฮะ แล้วก็จะมี Safety Information นะครับ เป็นใบกระดาษเล็กๆมาให้ 1 ใบ มาเรามาดูที่เจ้าตัวเคสกัน ตอนนี้เนี่ยมันเป็นที่นิยมมากในการประกอบเคสไซส์มินิ ITX นะครับ เพราะว่าด้วยขนาดที่กระทัดรัดแล้วก็เคลื่อนย้ายง่ายนะ รวมถึงการระบายความร้อนต่างๆนะ ปัจจุบันนี้ทำได้ดีแล้วนะครับ i9 ตัวท็อปมายัดเข้าไปมันก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ และด้วยดีไซน์ของเคสเป็น mesh หรือเป็นตะข่ายรอบตัวนะครับ ก็สามารถที่จะระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลย สงสัยใช่ไหมไหนด้านหน้าด้านหน้าอยู่นี่ เห็นก็ใส่พัดลมมาให้ 3 ตัวนะครับ เพราะนี่คือรุ่น RGB ด้านบนก็เป็นฝาเป็นแม่เหล็กนะครับ แปะเข้าไปยกมาได้อย่างนี้เลย นี่คือฝาบน เดี๋ยวเรามาลื้อกันดู ด้านหลังนะฮะ ก็จะเป็นสกรูให้ 4 ตัว สกรูตัวนี้เป็นแบบถอดได้ไม่ต้องมีอุปกรณ์นะครับเป็น tool free ก็หมุนออกมา แล้วก็นี้ฝั่งหนึ่งนี่เราเปิดฝาข้างทั้งสองฝั่งนะครับ นี่เปิดฝาข้างทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวจะเปิดฝาหน้า ฝาหน้าก็เป็นแบบดึงออกมาได้เลยนะครับ มีสลักของล็อต มีสลักยึดให้ดึงออกมาได้เลย ก็จะเห็นพัดลม 3 ตัวตรงนี้ ด้านหลังเป็นแผ่นตะแกรงกันฝุ่นนะครับ ก็เป็นล็อกยึดธรรมดา แม่เหล็ก ดึงออกมาได้เลย โอเค ด้านล่างมาดูกัน ด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายอากาศนะฮะ ตัว L สามารถถอดมาได้นะฮะ สาย Front IO นะครับ ก็จะมัดอยู่ตรงนี้ 1 กรัม สายพัดลมเนี่ยเขาก็จะเดินรอบๆไปให้ ขึ้นมาด้านบน 1 2 3 เส้น มารวมอยู่ตรงนี้ไปเสียบ USB นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยง power supply ใส่บริเวณด้านหลังนี้นะครับ เข้าไปทางช่องนี้ ใส่ได้ถึงความยาว 13 เซน เรามาดูสเปคคร่าวๆกันของเจ้าตัว Corsair 2000D นะครับ เคสตัวนี้นะครับสูง 458 มิล ลึก 271 มิล กว้างเพียง 200 มิลเท่านั้นก็คือ 20 เซนนะฮะ สีเนี่ยมีให้เลือกทั้งสีดำและสีขาว น้ำหนักของมันนะครับ 5.5 กิโล น้ำหนักเคสเปล่านะ รองรับหม้อน้ำ 360 280 240 140 แล้วก็ 120 ก็หม้อน้ำ3ตอนใส่ได้เลย การ์ดจอนะฮะใส่บริเวณนี้ ก็รองรับได้ถึงความยาว 365 มิลนะ GPU ยาวได้ 365 มิล นี่ผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อยู่ด้านหลังเลยการ์ดจอ ความสูงของ cooler นะครับ CPU cooler สูงได้สูงสุดที่ 165 มิล ก็คือ 16 เซนครึ่ง Expansion มี 3 ช่องนะครับ ประกัน 2 ปีตัวนี้ Front IO ด้านหน้าก็จะมี USB 3.2 Gen 2 Type C ให้ 1 ตัว USB 3.2 Gen 1 Type A ให้ 2 ตัว แล้วก็มี Audio in out นะ เห็นตัวเล็กอย่างนี้นะ แต่เคสตัวนี้สามารถใส่พัดลม 120 เซนได้ทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับ ด้านหน้า 1 2 3 ด้านข้าง 4 5 6 แล้วก็ด้านหลัง 7 8 ที่จริงน่าใส่ได้ 9 นะ ใส่ได้ 8 ตัว ในส่วนชุดน้ำนะครับ ก็จะใส่ในโซนนี้นะ 360 หรือ 280 ใส่ได้ 360 ก็ 12 เซน 3 ตัว 280 ก็ 14 เซน 2 ตัว สำหรับ Corsair 2000D นะครับ มาด้วยกัน 2 สีนั่นคือสีขาวและสีดำ ทั้ง 2 สีถูกจำหน่ายในราคาเดียวกันคือ 6,590 บาทนะครับ ทั้ง 2 สีเลย ราคาเท่าๆกัน สรุปนะครับตัวนี้เหมาะอย่างไร เหมาะกับใคร คือเคสขนาด Mini ITX ที่คุณสามารถยัดหม้อน้ำ 360 เข้าไปได้ มันใหญ่กว่าเคส Mini ITX ทั่วไปแน่นอน แต่ด้วยน้ำหนักของมันที่ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพียงแค่ 5 กิโลเท่านั้นทำให้มันเป็นเคสอีกหนึ่งตัวที่สามารถพกไปไหนง่ายๆ แล้วก็การประกอบของมันเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ แค่ไม่กี่นาทีเนี่ยคุณก็สามารถที่จะปิดฝาทุกชิ้นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบกลับกันดูครับ ด้านบน เรียบร้อยฮะ Corsair 2000D ประกอบแป๊บเดียว เคสตัวนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่มีกระจก มันสามารถที่จะ ลดน้ำหนักไปได้ แล้วก็เพิ่มการ flow ของอากาศ ใครชอบก็หาซื้อกันได้ตามตัวแทนจำหน่ายของทาง Corsair ทั่วประเทศเลย ก็ขอบคุณที่ติดตาม Gu Like Com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ